안 돼요. 안 돼. 안 돼.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปตะลุยตลาดกลางคืนที่เกาหลีค่ะ แล้วก็เราจะพาทุกคนไปกินนะคะ อาหารข้างทางหรือว่าสตรีทฟู้ดที่เกาหลีนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
อันยองค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่อินเกดงแล้วนะคะ ที่ซูวอน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวที่ซูวอนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ เป็นเมืองหนึ่งของเกาหลีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าเราไม่เคยมาตอนกลางคืนเลยตลาด มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게.
ร้อนนะคะ ควันฉุนมาก เข้ากับอากาศหนาวๆเลยได้มาแล้วนะคะทุกคน อร่อย คันจังใส่ซอสลงไปนะคะ ประมาณนี้ก็ทาน
토미, 3개 먹을까, 2개 먹을까?
เจ๊เด็ก오빠
네가 하나 더 먹을 거야?
뭐 맛있어요.
맛있 어?
อร่อยมากเลยค่ะหนาวมากทุกคน อร่อยอ่ะ ถึงงานแล้วเนาะถึงงานแล้ว
응.
ใช่ใช่ มีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แก้วแล้วก็ดื่มแบบนี้เลย ร้อนมาก แต่ว่าอร่อยมาก เป็นครั้งแรกที่ได้มากินแบบจากเตา
추워? 안 추워?
หน้าร้อนเลย ชั่ว ส้นนอมูชัว อร่อย แต่ว่าร้อนมาก แล้วแบบปากร้อนแต่ว่ามือหนาวนะก็มุกโกบ้า สไตล์เกาหลี อร่อยมาก เดี๋ยวตั้งไปจ่ายกันนะคะ คิดเงิน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไก่ย่างเกาหลีมาแล้วนะคะ เป็นสูตรนะคะ หวานหวานน้ำอบน้ำผึ้งนะคะ อร่อยมาก
맛있어?
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปนะคะ ที่ตลาดแล้วเมื่อกี้หลังจากที่เรา เจอร้านโอเด้งพอดีแล้วก็ไม่รอช้าใช่ไหมคะในการไปชิม แต่ตอนนี้เราจะไปหาอาหารอย่างอื่นที่น่าสนใจแล้วก็อร่อยอร่อยในการทานต่อไปนะ ตามมาตามมา Follow me นี่ดอกไม้ไฟสวยจังเลย ก็มีฮาโล สวยไหม ทุกคนถนนนี้มันค่อนข้าง สะอาดนะ แล้วก็สวยมากๆเลยนี่ เทศกาลคริสต์มาสจบไปแล้ว แต่ว่าก็ยังมีต้นไม้ ต้นไม้ไฟให้เราเห็นอยู่นะคะ Merry Christmas อีกรอบได้ไหม แต่ก็ไม่ได้ ของ ปีใหม่นะคะ แล้วก็คริสต์มาสยังมีอยู่ น่ารักมากเลยอ่ะ ข้ามไปวาเลนไทน์ได้แล้วเนี่ย 어때요? แต่โดนไฟช็อตมานะคะ จะเป็นมนุษย์ย่างแล้วนะ ไปจะ สวยจังเลย너무 예뻐.
왜 음식 없어요?
몰라.
아, 여기 식당 있어요. 맛있게 보여요. 네, 아니요? 여기 떡이에요.
아, 떡, 떡, 떡.
한 개 해주세요.
예.
오빠는 뭐 먹고 싶어? 이거? 이거 얼마예요? แดได้มาแล้วนะคะต๊อกนะคะ แล้วก็เป็นไส้กรอกนะคะ เราจะมาชิมกันว่าเป็นยังไงนะ โอ้ยแล้วก็มีชีจือ มันจะน่าท่าทางจะนุ่มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองทานกันเลยนะ นุ่มมากทุกคนใช่แล้วมาล่างมาหรอ
<laughs> 말랑말랑?
นี่ค่ะบ้านแก먹어봐?
오빠 안 먹어.
먹어봐. 맛있어. บริการให้ช่างกล้องด้วยนะคะ ได้กรอบขออนุญาตถอดถุงมือนะคะ อร่อยอร่อยมากบริการช่างกล้องก่อน
너 먹어.
อร่อยทุกคนหมดแล้วป้องจ้าจังมาเลยนี่ทุกคนมาแล้ว
야, 너뿐만 아니라.
이거 이름 뭐예요? 순대?
순대꼬치.
순대꼬치นะคะ순대꼬치ร้อนๆเลย มันก็มีเยิ้มอีกแล้วอ่ะมันมีซอสด้วยมัสตาร์ดอ่ะคล้ายๆเป็นชีสแล้วก็เป็นมัสตาร์ดนะคะ
그리고 다른 언니들도 걔가 초행길이라서 못 찾는다 뭐 한다 하는데 누구야 500원이랑 정리원이랑 다 그 차 합성 안 하더라. 아 진짜? 그래 걱정을 하면서 나도 물론 걱정이 되더라고.
กัดไม่ขาด
언니 한 명만
นี่นะคะ
거기 영자하고 같이 타고 가. 내가 오히려 그랬다니까 내가. 배불러.
ให้กินหมูกระบะวันนี้มีเวลาก็เลย
아니
ไหนๆก็อยู่เกาหลีแล้ว มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าทานบ้าง สำหรับคนที่ไม่เคยมานะคะ ถ้าคิดจะมาเกาหลีเนี่ย แนะนำนะคะต๊อกเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อมากๆของคนเกาหลีนะคะ
윤정이.
แต่ถ้าจะให้ได้อารมณ์เนี่ยต้องทานแบบข้างๆ แล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆนะคะ เอาไว้ทานด้วยแก้วหนึ่ง น้ำซุปก็ตักฟรีนะคะ เพราะว่าเป็นบริการนั่นเอง นี่ได้ละน้ำซุป บริการทุกระดับประทับใจ น้ำซุปลวกปาก โอเคค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน
알았지.
ไป พาไปตะลุยกันที่ตลาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอตัวกลับไปที่บ้านกันก่อนนะคะ บ้างค่ะคลิปนี้ทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออกมาด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Thank you, next, thank you, next, thank you, next. I'm so grateful for my ex. Thank you, next, thank you.